เอาล่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay นะครับ ตานี้ก็มาเล่น TAARA นะฮะ เอาเดินมาทำไม เดินมาทำไม ตานี้กดอัดช้าไปหน่อยนึงนะครับปึ๊บ มาเด้ตายแน่นอน คีซี่ คีซี่ เรียบร้อย เดินเข้ามาจะมาเวทเลส นึกว่าเราเริ่มบูลาซี่ <laughs> แล้วเราก็เวทคืนเลยไง เวทคืนเลยไง อุ้ยเพื่อนเราโดนไล่ว่ะทุกคน เพื่อนเราโดนไล่ว่ะ แต่เมื่อกี้ ป่าเขามา เอ้ยนี่ไง มาแล้วมาดิ กูหยุดรอ หยุดรอ มาดิ ฮึบ มาได้ แล้วก็ตีโอ้โหตาย มันแรงจังวะ แล้วมันก็ตายชัวร์ นี่ไง ผีเสื้อนะครับ ตานี้เราก็เอาผีเสื้อมานะ TAARA ใครที่เล่นลองไปใช้ดูนะครับ เราว่ามันเก่งนะเว้ย บางคนเขาเล่น3ชั้นใช่ไหม มันก็จะอึดๆหน่อย แต่ว่าผีเสื้อนั่นแหละ โคตรดี โคตรตึง บอกเลย งานเมื่อกี้เห็นประโยชน์ยังผีเสื้อนะครับ แล้วก็ฟาร์มต่อก่อนครับ อลิสมาช่วย ตานี้ก็เหมือนกับ ตอนแรกเลือกมานะครับ ข้างเรามันมีแต่บางๆนะ ฝั่งตรงข้ามคือมีแต่ตัว burst damage นะ บัตเตอร์ฟายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอาตัวถึกมาฟาร์มดีกว่านะครับ เลยได้เป็น TAARA มา ก็เข้าไปเลยเรามี ulti อย่าไปกลัวครับ อย่าไปกลัว รู้จัก TAARA ปีศาจ rank น้อยๆป่ะ เนี่ย rank ไดคอมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยโดนนะ โดนนะ ปีศาจเลยอะ นี่โดดเข้า carry ไปดิ โดดเข้า carry หมุน ตันสวย อลิตันสวยนะครับ มันงั้น roam เขาอาจจะสิงล่างแล้วได้เกาะนะ อาจจะไม่ตายนะ carry ไงบัส ไงมาดิ มาดิบัสโดดเราอ่ะ โดดเราเหรอกลัวที่ไหน อุ้ยแรงแรงกูโดดออก <laughs> มาดิ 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 มี ulti แล้ว มี ulti แล้วกูวิ่งใส่ไงล่ะ มา ให้เยอะๆเลยมา ตายกันหมดนะเนี่ย ได้หมดนะเนี่ย พันนิด พันนิด พันนิดไว้ พันนิดไว้ ตายหมด เก็บ3 ยังไง โอ้โห ไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ ไม่โดน แต่ก็ยังต่อครับ ตี1ทีเรียบร้อย 4 ไปครับ ต้นเกมเก็บ4โอ้โหหวานเจี๊ยบ ทุกคนยังหวานเจี๊ยบเลยตอนเนี้ย นี่ก็มาเล่นไม่กี่ตานะครับ กลับมาเล่นไม่กี่ตานะ เราหยุดเล่นไปประมาณ2-3 เดือนนะครับ ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วอะแล้วเห็นมัน re season แล้วก็เลยกลับมาเล่นอีกนะครับ มาเริ่มใหม่ <laughs> ใครที่แบบอยากเล่นด้วยอะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวไว้ชวนมาเล่นด้วยกันดีป่ะ ไม่ต้องแบบแรงเยอะก็ได้นะ เราก็ค่อยเก็บไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนที่เล่นด้วยกันก็ไม่มีแล้วนะตอนนี้เล่นอยู่คนเดียวนะครับ ก็กดโซโล่มาตอนนี้ นะครับลุยต่อ เดี๋ยวเราต้องหาบวกเยอะๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เงินเราค่อนข้างฉีกเราเก่งละเอาตรงๆอ่ะเก่งละไปดิตายเรียบร้อยมาดิให้ยิงให้ยิงยืนให้ยิงยืนให้ยิงแล้วกดอันติไปดิมือดื้อเอาดิเอาดิเอาดิ ฟิก ว่าแล้วมันต้องฟิกนะครับ มันน่าจะมีฟิกนะ โอเค กลับไปฟาร์มต่อครับ ตัวเราแบบพอเงินมันนำเยอะแล้วมันก็เก่งเกินนะเอาตรงๆนะทุกคน มันต้องมีถ้าเกิดจะฆ่า TAARA มันต้องมีตัวแบบฆ่าแทงนะ ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ค่อยมีตัวฆ่าแทงนะครับ รอ item carry เยอะๆก็ มาเด มาดิตีป้อมด้วยตีป้อมด้วยตีป้อมด้วยเฮ้ยคลิปหมดคลิปหมดกลับ เมื่อกี้พูดต่อนะครับ การจะฆ่า TAARA นี้มันต้องมีตัวแบบ ละลายแทงอ่ะ หรือไม่ก็ออกตัดเลือดไวๆนะครับ แต่ยิ่งเรารวยต้นเกมอย่างเงี้ยเขาเล่นยากมากเลยครับ เราต้องหาบวกเยอะๆก่อนที่เขาจะมีตัดเลือดอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็แวะมาฟาร์มในบางจังหวะที่ ulti เรา cooldown นะครับ เมื่อกี้ที่เราเพิ่งใช้ไปใช่ไหม เสร็จปุ๊บก็จะหาบวกนะครับ บวกไปครับ ไม่ตายหรอกบอกเลย <laughs> บวกได้รัวๆไม่ตายแน่นอนนะครับ ยิ่งมี ulti เนี่ยมาดิหมุนมาดิตีเนี่ยผีเสื้อเขาเดินช้าด้วยนะครับ เดิน slow เนี่ยมันทำให้ TAARA ไล่ได้นะ เนี่ยถ้าเกิดเป็นเอาขนมชั้นมามันได้อึดอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นกับทีมจริงๆก็ขนมชั้นก็ดีนะอ้าวยังไงซ่าเหรอซ่าเหรอบาส เฮ้ยเอานะเอานะมาดิมาดิ มาดิโดดจะอ้าวสวน มาดิกลัวที่ไหนอ่ะตายนะพันนิดใส่พันนิดใส่แล้วกด ulti วิ่งไล่แล้วกด ulti วิ่งไล่ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยตาย ฮ่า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  ปีศาจทุกคนบอกเลย TAARA รวยขนาดนี้เรียกว่าปีศาจนะครับ ยิ่งแรงน้อยๆเขาเลือกตัวแบบมาแก้ทางไม่เป็นเนี่ย สบาย สบาย เอาดิ ปึ๊บ เขาต้องแบบรีบออกตัดเลือดนะ ถ้าเขาอยากสู้ได้ดูดิเกมแบบเราได้เปรียบเยอะมากนะครับตอนนี้ เกมนี้แบบเล่นสบายเพื่อนก็เล่นสบายนะคือถ้าเกิดมันมีตัวหนึ่งที่แบบเยอะๆเรียกว่าแบกก็ได้อะเนี่ยถ้าเกิดแบบว่ามีคนหนึ่งแบกที่เหลือมันก็เล่นสบายนะครับ บวกกันอีกแล้วเราไปบวกได้เลยครับเงินเรา ไม่ต้องกลับบ้านโอ้ยโดดติดว่ะทุกคนไม่เป็นไรมาดิมาดิกูยืนเอาตัวหลังละ เข้าไม่ถึงตัวหน้านะครับเอาตัวหลังละ ยังไงยังไงยังไง ปึ๊บโดดมาดิเรียบร้อยรอมัน หายอมตะนะครับเราก็โดดใส่ไง เดี๋ยวนี้แบบมันง่ายเนาะมีหลอดอยู่ข้างบนหัวมันมองง่ายนะแต่ก่อนมันไม่มีพวกนี้นะครับเราก็ต้องคำนวณ กะ นับวิอะไรเองนะครับ จบได้ป่ะวะโอ้โหคีปหมดว่ะ เอ้ยเมื่อกี้มันตีคีปหมดเลยเหรอวะ ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบทุกคนยังไงก็นำเยอะ นำเยอะจัดนะครับได้ป้อมขวาป่ะวะโอ้เพื่อนกลับว่ะโอเคเพื่อนกลับก็ เดี๋ยวรีแล้วกันเขาน่าจะมานาหมดเดี๋ยวให้บัฟเพื่อนนะครับอ้าวแล้วบูเราหายใครเอาบูเราไปวะ <laughs> ไม่เป็นไร คือจริงๆบูอะครับเราเล่นไม่ใช่ตัวใช้มานาก็จริงนะแต่ว่าข้อดีของบูอีกอย่างหนึ่งมันคือลด cooldown นะครับ ทำให้แบบเราได้ ulti หลายๆรอบเวลา1 fight อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะ skill 1 skill 2อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเข้าได้เยอะจ่าย damage ได้เยอะนะ คือบางคนเห็นว่าเฮ้ยเอ็งเล่นตัวไม่มีบูนี่หว่าไม่ต้องใช้ mana นี่หว่าก็ตัดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
แต่ถ้าเกิดแบบ late game แล้วอะไรอย่างงี้ก็ให้ตัวที่ต้องใช้ บูไปก็ดีนะตอนนี้เรา cooldown มันยังแค่แบบ 10% นะครับ อย่างเงี้ยคือ เข้าไปไล่มันก็หมุนได้แค่ไม่กี่ที ยังไงบัตเตอร์ไฟเอาปะล่ะเอาปะล่ะ ขู่ไว้ก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ดันบนนะขู่ไว้ก่อนให้เขามากันกลางวืบมาดีมาดีอะไรอะไรโอ้เจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บยังไงอุ้ยกวนติอู้เยอะเยอะเริ่มเยอะเริ่มเยอะเขาน่าจะยังไม่มีตัดเลือดกันนะครับดูดิ <laughs> อ้าวอย่างงี้สวยอลิสโอ้โหเมื่อกี้อลิสสวยจัดนะครับ โอ้12 ตัวแล้วว่ะจบเลยปะเพื่อนเอาบนก็ได้บนก็ได้คลิปไม่มี บนก่อนบนก่อน ปรับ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 โอเค เอ้ยไอ้บัตจะเคลียร์คีปเหรอจะเคลียร์คีปเหรอ2 วิ 1 วิไป ปึ๊บ เฮ้ย เอาป่ะจบป่ะเอาจบป่ะคีปมีบน1กองคีปบน1กองแล้วกด ulti ตีป้อมตีป้อมตีป้อมไม่น่าวะไม่น่าทันนะจริงด้วยเขาเคลียร์แล้วทุกคนเขาเคลียร์แล้ว ต้องถอยก่อนนะครับอย่าไปฝืน ยิ่งนำเยอะๆอย่างเงี้ยเราตายทีนี้คือเขาได้เงินแบบซื้อของได้ครึ่งชิ้นอะเอาตรงๆนะ ซื้อของได้เยอะอะเดี๋ยวด้านล่างก่อนนะครับ แต่เขาตาย3เลยว่ะเพื่อนเรายังฆ่าได้ว่ะ อย่างงี้ก็น่าจะจบได้ปะชิวๆพนิษลดไปเลย อ่ะเพื่อน คีปยังไม่มาตีขวาก่อนตีล่างก่อนแล้วเดี๋ยวจบเลย ไปครับ เขาอยู่แค่2ตัวเองไปเลย มาบฆ่าคนก่อนก็ได้อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วจังหวะนี้อุ้ยโอ้โห อ้าวใครเห็นก็ว่าตายบอกเลยTAARA ช็อตนี้ใครเห็นก็ว่าตายนะครับ อุ้ยเลือดนี้แบบดำปีเลยอ้าวเพื่อนตายกันหมด โอ้ย สวยละสวยละสวยละ เอา dark ก่อนละกัน แต่ว่ายังนำเยอะมากอยู่นะทุกคนเห็นว่าเมื่อกี้เกือบตายแต่ไม่ตายนะครับด้วยความที่ เงินของเรานำเยอะจัดนะครับ นำเยอะจัดๆเลยมันก็เลยตีไม่ลงนะครับ แล้วก็เขาน่าจะแบบ ยังตัดเลือดไม่ได้กันด้วยมั้ง จังหวะเนี้ย เอาล่ะ ขอออกโอเคสะท้อนแล้วกันเพราะว่ามันมีบัตอะไรนะสะท้อนมันได้เกาะเยอะนะครับ คือเราเอาเกาะเราไม่ได้แบบเอาผล passive ที่แบบจะไปออก Q of Loss ให้มัน slow อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอาเป็น ได้เกาะเยอะๆดีกว่า เอ้ยเหมือนเพื่อนบวกว่ะเหมือนเพื่อนเขาจะบวกเลยว่ะทุกคนแต่ว่า เซลฟิตเรายังตายอยู่นะ อย่างนี้ไม่ควรไปนะครับต่อให้แบบเราของนำเยอะๆแต่ว่ามันเป็นช่วงที่สามารถพลิกเกมได้แล้วนะครับอย่างเช่นเขาฆ่าเราหมดทีมเขาก็จะได้ป้อม3ป้อมนะครับอาจจะ object อีก1อย่างแล้วเขาก็เงินกลับมาเท่าๆเราอย่างเงี้ยมันก็เล่นยากขึ้น นะครับเราไม่ต้องรีบเลยรอเพื่อนครบมันไม่นานหรอกครับเนี่ยรอเพื่อนประมาณบางที30วิใช่ไหมดีกว่าไปตายแล้วก็รออีก5นาทีอะไรอย่างเงี้ยเกมพลิกอีก รอไปใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆค่อยๆเล่นไปเพื่อนก็อย่าไปตายกันแค่นั้น เดี๋ยวเพื่อนเอามังกรก่อนอย่าเพิ่งไปนะไอเซฟิสอีกแล้วมันอะ ไอเซฟิสเดี๋ยวเขาไปตายนะครับโอเค เราปล่อย dark บนนะครับเราก็ รอเลย เพื่อน โอ้เพื่อนไปบวกตรงกลางอีกแล้วว่ะทุกคนเราเลือดครึ่งหลอดนะครับ ยังไงดีนะ ดันไปก่อนอะถ้าเกิดแบบเพื่อนบวกเมื่อกี้มีโอกาสแพ้ fight อยู่นะ ถ้าเกิดเขารู้ว่าเราไม่ได้ไปด้วย โอเค ไปครับน่าจะ fight สุดท้ายแล้วป่ะ ยังไง ultimate ยังไม่พร้อมนะครับอลิสอีก9วิว่ะโอ้อลิสไม่พร้อมเลยเจอนี้แต่ว่าไม่เป็นไรน่าจะขึ้นได้ป่ะเฮ้ยเฮ้ย carry ไอ้ carry เลือดแค่นี้มันก็ตายอุ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ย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 โอ้โหเกือบตายอีกแล้วกูเกือบตายอีกแล้วแม่ง ตีป้อมปะเพื่อน เพื่อนตีป้อมที โอ้โหไอ้ carry มันกลับมาเลือดเต็มอีกแล้วอ่ะทุกคน โอ้มันกลับมาเลือดเต็มอีกแล้วอ้าวช็อตนี้แหละช็อตนี้แหละมันต้องตายแล้วล่ะเมื่อกี้ทีแรกไม่เป็นไรทีนี้ก็คือตายนะครับยังไงยังไง มาดิตีนะตีนะแทงเหรอแทงเหรอตีนะโอ้โหมีขึ้นอีกมีขึ้นอีกไม่ไหวว่ะเพื่อนต้องถอยก่อนอ้าวตายเรียบร้อยเอลซู โดนเขาล่อนะครับ โดนเขาล่อไป ล่อซื้อ โอ้โห ยังจบไม่ได้ว่ะทุกคน ยังจบไม่ได้ว่ะ ต้องลุมตีป้อมอะแต่ว่าด้วยกดคนเดียวแล้วไม่ได้คุยกับเพื่อนนะ ก็เลย ไม่ได้บอกกันนะครับ จริงๆ TAARA ก็ไม่ได้ damage เยอะเลยนะ damage น้อยนะครับ มันเยอะตรง skill หมุนแล้วก็ตีคนนี่แหละ แต่ถ้าเกิดมันตีป้อมจริงๆมัน damage น้อยนะทุกคน เอาละ ไป แล้วก็น่าจะต้อง dark อีกรอบหนึ่งป่ะ เฮ้ย ดักดีกว่าเพื่อน อลิสมาเนี่ย มา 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 ปุ๊บ ไม่เห็นนะ มันไม่เห็นนะ เอาละ ขอ carry เพื่อน ขอ carry ได้ carry ปุ๊บอาจจะจบได้เลย carry ไป ฮึบ ปั๊บ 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 แล้วกด ulti กด ulti เอาบัตต่อ บัตจะตาย เอาคีซี่ เอาคีซี่ต่อ ชิวอัพลอสมาแล้วครับ เป็นไง ปั๊บ โอ้โห มาดิ มาดิ โอ้โห เพื่อนมาช่วยหน่อยเร็ว เพื่อนมาช่วยหน่อย จะตายเอา แม่งตัดเลือดแล้ว ตอนนี้ไม่ตัดเลือดแล้วนะครับ จะตายเอา โอเค เขาเหลือ3 แต่ว่า2ตัวหลักเขาก็ตายนะครับ มีคีซี่ที่สามารถกันป้อมได้ กด ulti ไปเลยครับ เอาละ โกเลม2ตัว อุ้ยเลือดป้อมได้ก็ครึ่งหนึ่งว่ะ เดี๋ยวรอคลิปใหม่นะครับ เอาคลิปมา เอาคีซี่ดีกว่า คีซี่ดีกว่า โอเค ตีป้อมกันเถอะ อ้าว คีปไม่มีอีกแล้ว คีปเพิ่งมา เอาคน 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 เรียบร้อย ไป ไป จบกันเถอะ โอ้ จบกันเถอะ โอเค เย่ เอาล่ะ แล้วคลิปหน้าทุกคนอยากเห็นเล่นตัวอะไรนะครับ แพทนี้มันมีตัวอะไรเก่งๆ ลองบอกกันได้นะครับ เพราะว่าเลิกเล่นไป 2-3 เดือนนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอัปเดตแพทเท่าไหร่นะ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ เช่นกันนะครับ กดติดตามให้ด้วย เพราะว่าที่นี่อยู่กันด้วยการบังคับนะฮะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย เจอกันนะครับ มาดูผลสรุปก่อนแป๊บหนึ่งดีกว่าว่ายังไงนะครับ อุ้ย 14 ตัวนะครับ ตาย 1 แล้วก็ ทำ damage 24% แล้ว damage 35% นะครับ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย